เหม็นฉาบใคร
มาคุยกันเร็วลูกแอะ ไอ้ยะ แอะ คุยกันแล้วแอะ อุยะ
แม่ไปห้องน้ำแป๊บนึง
อุ้ย แอะ ไม่คุยกับพ่อเลยอ่ะ แอะ <laughs> อืมตื่นนอนแล้ว ครบอาทิตย์แล้วนะลูก แอะ อายะ สะอึกสะอึก <laughs> อุยะ แอะ อืม โอ้ยจะพลิกจะพลิกเราจะพลิกแล้วลูก แอะ จะคุยอะไรลูกจะคุยอะไร แอะ แอะ ฮีโน่แอะ